เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7 Day to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในวันที่ 5 แล้วนะครับผม ก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ Alpha 19 นะฮะ วงเล็บ B163 นะครับผม เห็นเขาอัปเดตในเรื่องของการแก้บั๊กต่างๆ ปรับสมดุล แล้วก็เพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ฮะใต้ description ฮะ รู้สึกว่าพี่แกจะเดินหาใครสักคนมองเห็นเราแล้วสวัสดีครับพี่สาว พี่สาวครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างฮะสบายดีไหมฮะใส่ชุดเขียวมาเชียวนะครับ ต่อยไปเลยครับ ชกผู้หญิงต่อยเด็กตีคนแก่อ้าวไปแล้ว ทักทายนี่แค่ทักทายเฉยๆนะพี่ไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้แย่จังไม่เป็นไรครับ เราเดินทางทำ quest ของเราต่อกันดีกว่านะครับ ในอัปเดตใหม่นะครับผมเห็นเขาบอกว่า สัตว์ป่าเนี่ยจะเกิดมากขึ้นนะฮะถี่ขึ้น ไม่รู้ว่าจะถี่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ไก่นะครับ ไก่สามารถที่จะไข่ได้แล้วนะครับ คืออะไรพี่ไข่ไก่ไก่ไข่ ปกติไก่ก็ไข่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ ในเกม Seven Days to Die นะไก่มันไม่ไข่ <laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าไข่ไก่เนี่ยเวลามันเดินเล่นนะฮะเดินไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันจะไข่ออกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร บ้าเกินไป เขาบอกว่าสัตว์ป่าจะเป็นมิตรขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มนะฮะ dire wolf กลับเข้ามานะครับ นั่นคือ dire wolf นะ <laughs> อะไรวะเดี๋ยวเกิดใกล้จัง คือถ้าเกิดจะเกิดใกล้ขนาดนี้ฆ่ากันเลยดีกว่าฆ่ากันเถอะ <laughs> นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกเนี่ยผมนึกไม่ออกแล้วนะฮะถ้าเกิดนึกออกเดี๋ยวจะพูดไประหว่างทางเดินแล้วกันนะครับ ดูวิวไปด้วยครับ ดูสัตว์ป่าไปด้วย จะเกิดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอ้ยฮะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเยอะเกิน2ตัวใกล้ๆขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงนะฮะ dire wolf ตัวหนึ่งแล้วก็พี่หมีตัวหนึ่งนะครับ อาจจะโทษทีครับ ต่อยไม่โดนคุณพี่ครับ นี่คุณพี่บี้ อันนี้เป็นลุงบี้เลยนะครับผมเป็นคุณน้านะฮะตามอายุดูแล้วน่าจะใช่ ลูกดอกปักอกเข้าไป พร้อมกับซักหมัดหนึ่งนะฮะลดโอ้ยโอ้ย ลดหวบเลย stamina นะครับต่อยแรงไม่ได้ครับลดหวบจริงๆครับไม้เอาไม้ตีดีกว่า ไม้รู้จักปะ อะไรเนี่ย มันเป็นมิตรไหมอะน้องหมาเขาเป็นมิตรไหมทำไมผมถึงเจอ สิ่งมีชีวิตสัตว์ป่าเกิดบ่อยจัง3ตัวแล้วนะ มันถี่มันก็ถี่ไปนะฮะมันถี่เกินเดี๋ยว รอดูอีกสักพักหนึ่งครับว่าจะเอาโหถี่เกินไปแล้ว <laughs> นี่กะว่าฆ่ากันตายเลยเหรอ นี่เอาให้ไม่รอดเลยเหรอเนี่ย ทั้งพี่หมีทั้ง น้องหมา แต่ไม่แน่นะ อาจจะเป็นมิตรก็ได้ครับ อารมณ์แบบว่าถ้าเราไม่ตีเขาเขาไม่ตีเราอะไรอย่างนี้นะฮะ เยอะเกินครับ อย่างนี้ developer นะฮะ ผู้พัฒนาครับ ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วฮะ ช่วยแก้ไขด่วนเลยนะครับ คือสัตว์ป่าผมเข้าใจครับว่ามันแทบจะไม่มีตัวอะไรเกิดเลย ถ้าเกิดให้สัตว์เกิดมาสักตัว2ตัวบ้างก็ดีครับ แต่นี้มันเกินไปหน่อยฮะ ดูสิ 4-5 ตัวแล้วเจอกันมาเยอะเยอะเกิน มันเยอะเกินไปฮะสวัสดีครับคุณพี่ผู้หญิงครับ น่าจะเป็นพี่สาวนะฮะ กำลังดีครับพี่สาว ผมว่าไม้ดีสุดนะตอนนี้ เพราะว่าไม้ระดับ 3 แล้วก็ใส่เรื่องของ mod ไป 2 ชิ้นด้วยนะฮะ แถมเราไม่มีปืนกล ปืน shotgun หรือว่าปืนอะไรที่มารับมือกับสัตว์ป่าเหล่านี้ได้ด้วยนะฮะ บ้านที่เราต้องเคลียร์อยู่หลังนู้นไกลไกล อ้อมล่างดีกว่านะครับ ไม่อ้อมบน <laughs> โอเค เลาะไปตามทางเลยก็แล้วกันนะฮะ เอ้ย เกิดใกล้เกิน กัดไหมลูก เอา หวังว่าลูกคงไม่กัดนะ รู้สึกเขาบอกว่าสัตว์ป่าเป็นมิตร มิตรจริงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยตะกี้ผมกำลังดูของอยู่มาเกิดหน้าผมเนี่ยนะ แล้วก็พวกหมาป่าโคโยตี้นะฮะ ที่เขาเอาเพิ่มเข้ามาใน Alpha 18 ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตนะฮะ น่าจะเอาผึ้งกลับมานะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่เขาจะเอาผึ้งกลับมาไหม อยากให้เอาผึ้งกลับมาจังเลย น่าจะเอากลับมาแน่นอนครับ หลายๆอย่าง แต่ต้องรอครับ ไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาใส่จับใส่จับใส่ยัดเข้าไปยัดเข้าไปไม่ใช่นะฮะ เขาน่าจะกำลังพัฒนา อยากให้เกมมันดีก็ต้องเสียเวลาก็ต้องรอกันหน่อยนะครับ มาแล้วครับ quest นะฮะ ระดับ1 tier 1 ผมเชื่อว่าเป็น quest สุดท้ายของ tier 1 ก่อนที่จะเข้าเป็น tier 2นะครับ โอเค อู้บ้านค่อนข้างหลังใหญ่นะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆเลยอ่ะกดรับเลยแล้วกันครับ ปุ๊บ เคลียร์ครับ บ้านสะอาดนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับว่าทำไม <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมพี่ภาพเกมพี่มันสว่างกว่าชาวบ้านเขาครับ ผม ปรับ แกมมานะฮะ ขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ เป็น quest นะฮะ clear area นะครับ โอเค น่าจะมีอะไรอยู่ในนี้นะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ มีไหมฮะ ในหลังนี้ไม่มีครับ ซ่อนอยู่ไม่มีเลยครับ ผ่านครับ โอเค เดินเข้าไปตะลุยกันดีกว่าครับ ใน dungeon นี้นะ <laughs> ในภารกิจนี้นะครับ เดินรอบๆบ้านนะฮะ สำรวจบ้านก่อนครับ ต้องย่องเงียบเข้าไว้นะฮะ ประตู เฮ้ย ไม่ใช่ประตูแบบเปิดปิด2ด้าน เพียงแต่หมุนให้มันประกบกันให้เหมือนกับเป็นประตู2บานประกบกันนะครับ จะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะ ประตูอันนี้มันจม ประตูอันนี้มันไม่จม อะไรอ่ะลุง ออกกวางตกใจหมด ลุงมาทำไม มาทำไม ยิงเลยไปครับ โทษทีครับ ผมกะ เอ้า กระโดดอากาศเฉย ลุงกระโดดอากาศทำไม มองเห็นเราแล้วด้วย นี่ โดนอก โดนอก ไม่โดนหัว อู้ ว้าว โอกาส critical แบบนี้หายากครับ รับไว้ด้วยความเต็มใจเลยละกันนะฮะ ทำการทำลายครับขยะอย่าให้ซอมบี้ได้รู้ตัว ซ้ายขวาไม่มีอะไรปิดประตูด้วยเผื่อซอมบี้เขาเข้ามานะฮะเราก็จะได้แบบมีประตูป้องกันหน่อย โอ้ my god ขอโทษครับคุณผู้หญิงผมไม่รู้ว่าคุณผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะฮะ โดนหัวคุณผู้หญิงเต็มๆอัดเข้าไป3ดอกครับไม่ให้คุณผู้หญิงได้ทันตั้งตัวครับในตู้พวกนั้นมีไหมฮะชอบมีซ่อนครับในตู้มันจะเป็นซอมบี้ซ่อนตู้ ทำลายครับทำลายกองขยะทำลายไปให้หมดเลยครับประตูซ้ายกับขวาครับทางขวาเปิดได้ไหมไม่ได้ล็อกโอเคประตูซ้ายเปิดได้ครับไปกันต่อนะฮะ ด้านในรู้สึกว่าจะมีเตาผิงนะครับ กำลังจุดทิ้งไว้อยู่ด้วยนะฮะก็จะเอาอีกแล้วตู้ทุกทีเลยผมชอบมาตายกับตู้นี่ <laughs> แล้วก็ตกใจกับตู้มากๆเลยนะครับ โอ้โห level up level up โอเคฮะถ้า level up แบบนี้เดี๋ยวก่อนจะกดดูเมนูนั้นทำไมเราจะกดดูเมนูนี้ไอ้บ้า ไม่เอาหัวสมองครับเอาตีนฮะเดินตีนนะครับจะเอาเป็น AGI level 5ให้ได้ครับเปลี่ยนเป็นลูกดอกเหล็กบ้างครับมีอยู่24ดอกนะฮะรับรองได้ครับซอมบี้กินกันจุใจครับด้านหน้า1ตัวนะฮะในแผนที่มันบอกมันฟ้องนั่นนอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่วะรู้สึกว่าจะซ่อนอยู่ตรงหลังประตูนี้เอ้าไม่ใช่เอ้า จะข้างบนโธ่มีข้างบนก็ไม่บอกเป็นซอมบี้นักธุรกิจ แสดงว่าคนบ้านนี้นี่ทำธุรกิจกันอยู่ <laughs> แม่งตกมาน่ากลัวมากโอ้ยังกระหนังผีนะฮะ ผมว่าผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่นอกบ้าน ใช่ซอมบี้นอกบ้านปึ๊บสอย ไม่โดนด้วยฮะมาละมาละมาละ มาละ หัวขาดไปสิด้านหลังมีอีกไหม เป็นไดวูฟนะฮะด้านหลังเราไม่สนใจแล้วนะฮะปล่อยไปครับเดี๋ยวเขาวิ่งมาหาเราแล้วจะยุ่งเอามาต่อกันดีกว่า โอ้ผมไม่สนใจแล้วว่าซอมบี้ไหนจะมาอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงเท้าไหมฮะท่านผู้ชม ตอกแตกตอกแตกตอกแตกอยู่เนี่ยในนี้เรามีตู้1ใบครับ ไม่มีครับไม่มีตัวซ่อน แต่มีซอมบี้ตื่นนะครับไม่รู้ว่าซอมบี้จากตรงไหนมันตื่นนะฮะ น่าจะเป็นซอมบี้ด้านนอกปล่อยเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ทีหลังนะครับ ในตู้มีอีกไหม รู้สึกว่ามีของเก็บไว้ เอาละครับ ไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าเป็นซอมบี้นอกตู้หรือเปล่า เฮ้ยเขาพังอะไรเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนเขาพังอะไรบางอย่างนะฮะ โอ้โหเขาพังประตูเข้ามานะฮะเราเปิดประตูให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับเปิดไม่ได้ด้วยครับต้องตีให้แตกก่อนนะฮะเป็นซอมบี้นักธุรกิจนะฮะมาพี่เดี๋ยวผมช่วยเปิดให้โอเคช่วยกันเปิดนะครับแล้วก็หวดไปทีเดียวเอาไม่ตายครับโอ้ ล่วงสลบสลบสลบสไลไปซะ เหมือนจะมีโอ้น้องวูฟสวัสดีครับน้องวูฟ ไม่มีไม้กั้นด้วยไม่เป็นไรปล่อยเขา เดี๋ยวเราปิดประตูฝั่งนี้แทนละกันนะฮะปิดประตูไปเลยปิดใส่หน้าซอมบี้ไปเลยไม่ต้องไปกลัวมัน ตรงนี้ไม่มีทางเอามีบันไดขึ้นต่อนะครับได้ครับขึ้นไปนะฮะผจญภัยกันต่อนะครับณจุดนี้เราอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรครับเราต้องขึ้นไปสำรวจนะฮะด้านบนฮะมีตู้ปริศนาหนึ่ง อ้าวดันตรงนี้ตื่นซะงั้นโอ้โห โดนก่อนนะฮะโอ้ยวิ่งวิ่งมาตีเลยเหรอ อันนี้คือนั่งยอยิงเลย เอาไป ยิงไข่ก็ได้ ตามหลักแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่ควรทำแบบผมนะคือถ้าเกิดมันรู้ตัวเนี่ยคุณลุกขึ้นวิ่งเลยก็ได้ เฮ้ยทำไมเราเหยียบเสียงขยะไม่ดัง อ๋อดังอยู่ดังอยู่ยังตกใจหมด ก็ถึงว่าทำไมมันไม่ดังสงสัยแบบบั๊กนะครับเนี่ยตรงกระจกที่จริงมันต้องดังแกรกแกรกแกรก ทำลายก่อน เอาละประตูต่อไปครับล็อกครับผมต้องออกไปทางด้านนอกครับ ด้านนอกมีทางให้ไปต่อผมกลัวจะเจออีนกแร้งเจอนกแร้งไหมฮะ จะแร้งไหมไม่แร้งเนาะ นั่นไงหมาป่าเห็นเราแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเห่าเรานะฮะแล้วก็จะพยายามมาหาเราปล่อยไปก่อนครับน้องหมาป่า ให้น้องแกได้แบบ มีความสุขกับการทำลายข้าวของก่อนนะครับปล่อยเข้าไปนะฮะอุ้ยนก แหลง <laughs> โอเคครับงั้นผมขอเก็บกระดูกเลยแล้วกันนะฮะนี่ ใช้มีดนะฮะจะได้เนื้อได้ขนนกได้ของมาค่อนข้างเยอะครับ ขอบคุณครับ น้องหมาเขาอยู่ไหนเนี่ย บางทีผมก็รู้สึกอยากจะเคลียร์กับน้องหมานะ เนี่ยนั่นได้ยินเสียงไหมมันขู่อยู่มัน ใครคิดว่าน้องหมาน้องแมวน้องหมูน้องกาน้องไก่ใจดีนั้นอ้าวผิดแล้วนะฮะ โอ้โหโดนหัวไป โดนหัวไป นั่น โดนหัวอีกหนึ่งดอกนะฮะ โอ้ไม่โดนแล้วครับผม นี่โดนตูดครับยิงตูดตีตูดน้องหมาครับผม นี่ตีตูดอีกหนึ่งดอกนะครับอุ้ยตายยากมาก ตายยากกว่าซอมบี้อีกรู้สึกเอาตีตูดอีกนะฮะน้องหมายังไม่เข็ดเข้าไปได้แล้วนะอ้าวน้องหมายังเข้าไม่ได้ โอ้ยอีกหนึ่งดอกครับผมน้องหมากำลังจะเข้าบ้านไปได้แล้วครับอย่าให้น้องหมาเข้าบ้านไปได้ครับ ไอ้ โอ้โหน้องหมาเข้าบ้านไปได้แล้วครับผมนะจังหวะนี้เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กับน้องหมากันแล้วกันไป รู้สึกว่าเราจะต้องเคลียร์กับซอมบี้นะจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องฆ่าน้องบี้หรือพี่บี้ นะฮะตรงนี้เลยนะครับ นี่น้องหมาร้องด้วยครับผมปล่อยไปก่อนฮะ อึ๊บ ผุยไปในตู้หนึ่งตัวแน่นอนเป็นซอมบี้คุณนาง พยาบาลอีกหนึ่งตัวเป็นซอมบี้เด็กน้อยทำการเคลียร์ภารกิจเสร็จสิ้นคุณเจนผมทำการเคลียร์ซอมบี้ไปได้เรียบร้อยแล้วครับผม น้องหมาเราน่าจะอยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยวเราทำลายตรงนี้ไปก่อน อึ๊บอึ๊บโอ้โห แน่นอนครับ น้องหมาอยู่ในนี้แน่นอน นั่นแหละ โอ้โห น้องหมาบอกเคลียร์เคลียร์ครับ น้องหมาก็เคลียร์ดันมาหาเราเหมือนกัน ยังไม่ตายอีก โอ้โห น้องหมาทะลุไม้เข้าไปอีกแล้วครับ อย่าไปดูถูกน้องหมาเขานะฮะ เราเก็บของกันก่อนนะครับ ตอนนี้มีลูกกระสุนปืน โอ้โห เป็นหอกนะครับ ระดับ 5 ถือว่าดีมากๆครับผม ผมไม่รู้ว่าน้องหมาอยู่ข้างใต้ผมตรงไหนเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าจะอึดดุถึกทนมากครับ โอ้โห มีดนะฮะ Hunting Knife นะครับ ได้มาแล้วครับ ทิ้งกระดูกไปเลยฮะ กระดูกไม่จำเป็นแล้ว ได้มีด Hunting Knife มันแล้วครับผม เอ๊ะ มีอะไรที่เราสามารถสวมใส่แบบดีๆได้บ้างครับ หมวกเปลี่ยนเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ทำการเปลี่ยนแล้วฮะ เรา scrap ของเก่าทิ้งไปเลยนะฮะ ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ปืน โอ้โห ปืนไทยประดิษฐ์ระดับ 4 อย่างนี้มันต้องใช้นะฮะ แม่เจ้าให้ระดับ 4 มาพี่จะไม่ใช้ก็กระไรอยู่นะ ระดับ 2 เรา scrap ไปเลยได้เหล็ก น้องหมาก็ยังกัดอยู่ไม่เลิกครับผม เดี๋ยวเราก็ตามลงไปเก็บน้องหมาเอากันแล้วกันทีหลังนะครับ เรามาดูของกันก่อนนะครับว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง มีอาหารน้องแมว เอาให้ได้ไหมอ่ะ เรา tame ได้ไหม ผมอยากให้เกมนี้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ มันจะช่วยสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเราอะนะทำให้เราสามารถ มีสัตว์เป็นเพื่อนนะฮะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ Ark Survival นะครับ รูปตรงฝั่งนั้นมันน่าค้นเหลือเกิน น้องหมาเราอยู่ตรงไหนนะ ผมกลัวน้องหมามาก ใส่กระสุนปืนรอก่อนยำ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 จับเป็นน้องหมาที่ทรงพลังมากนะครับ ตาไฟนะฮะฆ่ายาก เนื้อต้องอร่อยอย่างแน่นอน นี่ ยัง นะ อ้าว ไม่โดนหัว อุตส่าห์หันหัวมาก็ไม่โดน หุย โอ้โห 3-4 ดอก ว้าว โอ้ my god มีของซ่อน เอาก่อน ตอนนี้เก็บก่อนนะครับ โอ้โห กว่าจะตาย นานมาก นานมากๆครับ ผมว่าผมเจอไอ้ตัวพวกนี้นะ ผมตายแน่นอนอ่ะ ต้องวิ่งอย่างเดียวอ่ะ วิ่งเก๋วิ่งอย่างเดียวนะฮะ เรียบร้อย ได้เนื้อมา 35 ชิ้นนะครับ เยอะพอดูหนัง 12 นะฮะ เอาละมีอะไรในนี้บ้าง ใช้มีดไล่เก็บไปเลย ตรงฝั่งนี้ ตู้ซักผ้า เสื้อผ้าตรงนี้ล่ะ มีชุดสีชมพูนะครับ น่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งอยู่ 1 อันนะครับ ในตู้เย็นมีของกินไหม ผมว่าผมต้องกินข้าวแล้วล่ะนะฮะ กินเบอร์รี่สัก 1 อึกนะครับ กับ สตูเนื้อนะฮะ 1 ถังนะฮะ เฮ้ย อ่ะ กระโดดขึ้น ตัวเราจะรู้สึกช้าลงนะฮะ เพราะว่า เก็บของมาเยอะแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เสื้อกับรองเท้าจงใจปะเนี่ยถามจริงเถอะให้มาเป็นเซตขนาดนี้ห้องน้ำมีอะไรไหม มีน้ำอมฤตกินได้ครับสบายมากไม่ต้องห่วงนะไอ้หนอนเดี๋ยวผมว่าผมเห็น ฮ่าผมเห็นอะไรซ่อนอยู่ในกำแพงเดี๋ยวนี้มันเนียนขึ้นนะโอ้โหน้องหมาเขาแบบ ทะลุทะลวงจริงๆนะครับขากลับผมจะรอดไหมวะเนี่ยจะเจอน้องหมาสักกี่ตัวเนี่ย โอ้โห ตายแน่ๆตายแน่นอนครับ ในครัวอาฮ่ามีนะฮะวิธีการเคลฟมาเคลฟ การคราฟครับเมล็ดนะฮะแปะกล้วยนะครับอ่านเลยก็แล้วกันนะฮะ อันนั้น น่าจะซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับนี่ครับตรงนี้ครับซ่อนอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนครับคุณเจนภารกิจนี้ยากมากครับโอ้โหวิธีการคราฟครับผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้าเป็นหมอดตัวหนึ่งครับเอาไว้ใส่นะฮะกับเสื้อจะทำให้เราอบอุ่นขึ้นนั่นเองครับถือว่าสบายตัวขึ้นนั่นเองไหนดูซิดูซิตัวอะไรตัวอะไร โอเคผมนึกว่าเป็นสัตว์ป่านะครับถ้าเกิดเป็นสัตว์ป่านี้ ฝันไปเหอะที่จะสู้ไม่สู้หนี นะฮะ โอ้โหหัวขาดไป เดี๋ยวนี้เริ่มมีพัฒนาการนะฮะธนูได้ยิงแม่นขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับไปหาคุณเจนก่อนนะครับในแผนที่เอาแล้วครับเรามาตรงบ้านหลังเดิมนะฮะที่เราเคยมาใน part ก่อนนะครับซึ่งจะมีของอยู่ประปลายนะดูสิของมันเยอะแยะมากมายไก่กองมากเลยเราจะต้องมาจัดของกันที่นี่สักเล็กน้อยนะจ๊ะพวกนี้ไม่จำเป็นเอาไว้นี่ฝากไว้นี่เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาตอนที่มันสามารถใช้ได้แล้วนะฮะอันนี้เราเอาไป craft เป็น จริงๆ craft เป็นดินปืนได้นี่ไงฮะเนี่ยคือสำคัญนะครับเลยเอาไปด้วยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครับผมทำการใช้ครับโอ้โห เอาดีขึ้นนะฮะไวขึ้นนะครับมีแรงวิ่งมากขึ้นนะครับแต่เราก็ยังหลีกเลี่ยงนะฮะน้องสัตว์ป่าอยู่ดีนะครับไม่ไหวครับมันเยอะเกิน มาถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มาถึงร้านค้าคุณเจนฮะคุณเจนสวัสดีครับปิดประตูใส่ผมทำไมคุณเจนผมมาส่ง quest เดี๋ยวก่อนของเต็ม โอเคฝากไว้ก่อนนะลูกนะมาคุยกับคุณเจนกันดีกว่าครับว่า
Hello, traveler.
ของที่ได้จากการทำ
What's ailing you?
quest นี้คืออะไรกันนะครับ
Congratulations!
เรียบร้อยครับได้โอ้โห
I can make my payment to the Duke now.
ได้หนังสือแมกนัมเล่ม7นะครับเล่มนี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับความสามารถนะครับเสีย stamina น้อยลง 20% นะครับเมื่อเราถือปืนที่ใช้กระสุน.44 นั่นเองนะครับเฮ้ยดีนะคือเราวิ่งได้นานขึ้นเป็นไงเจ๋งไหม เฮ้ยเด็ดเด็ดแต่เราต้องมีปืนลูกโม่อยู่ในมือถือเอามันออกมาแล้วเราจะวิ่งได้นานขึ้นนะครับเพราะมันกิน stamina น้อยลง งั้นเอาหนังสือกันแล้วกันนะครับ ไอตัว cooling mod เนี่ยใช้ในที่อากาศเย็นๆนะฮะ มันจะบวกทำให้ตัวเราเนี่ยร้อนอุ่นขึ้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะหาเองได้นะ แต่เล่ม 7นี่อาจจะหาเองไม่ได้ เอากันละกันนะครับคุณ อ้าวคุณเจน ยังไม่หมด quest ระดับ1อีกเหรอเนี่ย ยังมี quest ระดับ 1 ให้ทำอีกเหรอ
And you came all this way.
คุณเจน
What a waste.
คุณเจนผมขอใกล้ๆเลยก็แล้วกันนะ ผมอยากเคลียร์เป็น quest หา supply เอาก็ได้ครับ เรายังไม่เคยหา supply เลยนี่
Fantastic. Hope to see you soon.
โอเค ได้ครับ เราจะไปหา supply กันนะฮะ อันนี้อ่านเลยละกัน สวยครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงหมา อ้าวมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้วอ้าว สรุปว่าเห็นหรือไม่เห็น โอ้โห ตกใจหมด เกิดใกล้ขนาดนี้ ผมว่าผมต้องครับ เดี๋ยว ใกล้ไม่พอ มันเยอะเกิน 3 ตัว <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ โลกที่ฉันอยู่อย่างสุขสบาย มันไม่สบายแฮแล้ว มันน่ากลัวแล้ว <laughs> เปิดฝั่งนี้ สวยมากครับ สวยงามมาก อะไรครับ 3 ตัวเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย 3 ตัวนี้คืออะไรครับ โอ้ย เหนื่อยใจบางทีเราก็รู้สึกว่าอยากจะร้องไห้กับชีวิตนิดนึงนะฮะ คงไม่ได้มาหาเรา <laughs> อะไรกันนะครับเนี่ย เดี๋ยว คือ ผมตายแล้วแหละ ผมตายเพราะอีฝูงนี่แหละ <laughs> เยอะขนาดนี้ครับ กับปืนแค่นี้ครับ จะไปสู้อะไรกับพวกมันได้นะฮะ คุณเจน ผมถ้าเกิดผมเข้าบ้านคุณเจนเนี่ยผมจะมีสิทธิ์รอดอยู่นะครับ แต่รอดจนถึงประมาณสักโอ้โห แค่ไม่กี่โมงก็น่าจะตายแล้วล่ะนะฮะผมทำไงดีวะเนี่ย แล้วก็พี่หมีเราอีพวกนี้ที่ผมกลัวแบบประมาณว่า ยิ่งอยู่ยิ่งเดินเข้าใกล้บ้านเราด้วยนะครับ อัปเกรดบ้านอยู่ดีๆกลายเป็นการอัปเกรดบ้านเฉยหลังจบคลิปก่อนจบคลิปนะฮะ อัปเกรดเลยฮะอัปเกรด อัพอีกขั้นหนึ่งเลยครับไม่ไหวครับต้องอัพแล้วครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ฮะไม่รอดนะฮะ ขุดได้ไหมครับอ้อมไปนะครับขอโทษนะครับเผื่อเราอาจจะใช้สเตียรอยด์ที่ขุดดินเอามานี่เลยครับน่าจะมีดวงในการขุดนะครับในการขุดหาสมบัติหรือเปล่า แล้วก็รู้สึกว่าการขุดหาสมบัติจะเป็นอะไรที่ยากอยู่นะครับมันจะสุ่มแล้วนะฮะไม่แบบว่าลงไปใต้ดิน2บล็อกแล้วเจอไม่ใช่แล้วนะครับมันจะสุ่มเอาเลยนะครับผมหัวขาดไปสิครับ ไม่ขาดครับแต่โดนเขาเรียกว่าอะไรcritical damage นะฮะทำให้โดนทีเดียวตายนะครับเฮ้ยถ้าเกิดสมบัติอยู่ในน้ำเห็นหลายๆคนก็บอกมาก่อนหน้านี้นะฮะในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสมบัติอยู่ในน้ำมันก็จะดำลงไปเก็บได้เลยนะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ดูสิอะไรเสียงอะไรโอ้โหแหงโหงแหงโอ้โห เสียงอะไรเจ็บปวดเหลือเกินคุณผู้หญิงยังไม่ตายครับอีกหนึ่งดอกครับผม มาเลย ไม่โดนครับ ขอโทษครับคุณผู้หญิงพอดีผมเล็งพลาดไปครับไม่ได้เห็นตัวฮะคุณผู้หญิงมีต้นไม้บังอยู่นั่นเอง มาเขตเผาไหม้หวังว่าคงจะไม่มีสัตว์เกิดเยอะแยะเหมือนอย่างเขตเมื่อสักครู่นะ โอ้โหดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะเนี่ยมีวงสีเหลืองบอกด้วยว่าสมบัติอยู่ตรงนี้นะดีๆฮะดีฮะขุดครับขุดกันไปครับอ้าวสวัสดีครับคุณพี่ซอมบี้ไฟ ลุกโชน สนใจมาขุดสมบัติกับผมไหมฮะ เหมือนจะไม่แฮะ โอ้โหโดนเข้าตาเต็มๆเลยนะครับคุณบี้ โดนเข้าหัวอีกหนึ่งดอกครับผมคุณบี้ เฮ้ยได้ยินเสียงแกล้งคืออะไรครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงแกล้งนะตะกี้นี้อย่าบอกนะว่า เจอกล่องสมบัติแล้ว เฮ้ยแต่ว่าตะกี้ผมได้ยินเสียงแกล้งด้วยอะ หรือว่าเขาใกล้เขตสมบัติเดี๋ยวครับผมว่าตรงแถวนี้ต้องมีประเด็นอย่างแน่นอนครับขอขุดเพิ่มเติมนิดนึงฮะ โอ้ยเจอแล้วครับผมนี่ฮะอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเองครับผมเราเตรียมตัวนะฮะรับมือกับซอมบี้นะครับพอเก็บเสร็จฮึบ เปิดเสร็จรีบกระโดดรีบมาซอมบี้โผล่ปรากฏตัวนะฮะ3ตัวนะครับ เก็บตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3มาครับ ยิงคู่นะฮะอ้าวมาละใกล้เราละใกล้เราอุ้ยตีเราได้กะว่าจะยิงก่อนที่จะตีเราโดนนะครับเนี่ย โอ้ยโดนตัวเข้าไปมีซอมบี้คุณลุงอ้วนอีกหนึ่งตัวนะฮะ จังหวะนี้จัดไปแจ่มแจ่มเจมแจงเลย เหลืออีกหนึ่ง โอเคหัวกระจุยนะฮะ เหมือนจะได้ยินเสียงอีกหนึ่งอยู่แถวไหนอยู่แถวนี้นั่นเองโอเคจัดไปครับเฮ้ยซอมบี้คุณลุงอ้วนแพ้ปืนไทยประดิษฐ์เลยฮะผมยิงตายมา2ตัวแล้วนะเนี่ย โอ้โหได้ของที่ ไม่เป็นไรครับไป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 เร็วก็ดีนะฮะรู้สึกว่าความรู้สึกนะครับเวลาเราขุดถูกจุดนะฮะมันจะมีเสียงเงินนะครับขุดลึกลงไป2ชั้นแล้วขุดถูกจุดปุ๊บมันจะมีเสียงเงินดังขึ้น แกลกหนึ่งนะครับแกลกหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราขุดลงไปเรื่อยๆ เจอสมบัติมันจะมีเสียง กึ่ง บอกเลยว่าน้องหมาอยู่ตรงนี้ ยัง สามารถรับมือได้ครับน้องหมายังไม่เห็นเราครับเป็นหมาซอมบี้นะฮะ เกิดถี่มากถี่มากๆถี่จริงๆ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฉัน มันหนีซอมบี้มาสู้กับซอมบี้นะเว้ยไม่ใช่มาสู้กับสัตว์ป่านี่มันเกมอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้อัปเดตแค่ครั้งเดียวเอง <laughs> โอ้โหโอ้โห สารพัดละครสัตว์เต็มเลยหน้าบ้านหน้าบ้านมีละครสัตว์มาด้วยนะครับใครอยากจะเข้าไปดูได้เลยนะฮะผมไม่เข้าไปดูแน่ๆครับ คือ มันเกินไปนะครับผมเอาของรางวัลเลยแล้วกันนะผมคิดว่าตะกี้เนี้ยเป็นรองสุดท้ายอันเนี้ยอันสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับการทำ quest แล้วก็ได้ของนะครับ
Well, look at that dragon.
นี่ได้กระสุนอ๋อ antibiotic 3กระสุนมีเยอะแล้ว antibiotic กันแล้วกัน
Really?
แค่นี้ครับได้ XP มาอีก 2,000 เลเวลเพิ่มด้วยขอบคุณมากครับผมเอจิมาครับระดับ5สวยมากครับ คุณเจนครับเดี๋ยว ผมจะ ฆ่าน้องหมาให้นะครับไม่ต้องห่วงนะคุณเจนเดี๋ยวผมฆ่าน้องหมาที่มารังควาน โดนเปล่าวะ เอา อะไรอ่ะ รู้สึกว่าจะกลัวๆครับกล้าๆกลัวๆวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วด้วยโอ้โหอยู่หน้าบ้านขนาดนี้ใครเลยจะ นั่นแหละครับผม ฮะ ไม่โดนครับ จะยิงอีกสักดอก2ดอกถ้าไม่โดนนี้ผมจะเปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นลูกดอกดีกว่าธนูน่าจะคุ้มกว่า ฮึบ หนีแล้วครับ อุ้ยโดนเหล็กนะครับน้องหมาเขาหนีไปแล้วนะครับ หนีไปไกลไหมฮะ นั่นแหละครับมาครับตัวเก่าครับเจ้าเดิมครับ มาเลยครับกลับถิ่นมาใช่ไหมฮะ ตะกี้นี้ไปเตรียมตัวมาใช่ไหม นี่แน่แล้วก็หนีอีก ตายครับตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งครับเป็นน้องหมาธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าไดวูฟนะฮะ เสียวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ได้25ชิ้นครับได้มาเยอะอยู่นะฮะไม่ได้แบบเล่นๆ อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยมาสิต่อยหมาเฮ้ยเข้ามา <laughs> เข้ามา เข้ามาเลย วิ่งติดวิ่ง วิ่งติดใช่ไหม มาให้ ตีตูดซะดีๆชอบมาทำร้ายคนอื่นนี่น้อง โอเคครับผมสำหรับเกม 7 Day to Die ในวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในบ้านอีกแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่6นะครับเป็นวันเตรียมตัวนะครับเราจะมาอัปเกรดบ้านนะครับคืนแดงเดือดที่7คืนแรกของเราจะรับมือกันอย่างไรครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับอีก2คลิปแน่นอนครับวันละคลิปวันละวันเขาเรียกว่าอะไรนะ คลิปละ1วันในเกม <laughs> ช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบนี้ครับหลังๆมานี่คือตัดข้ามไปนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราสร้างบ้านเนาะเรามีอะไรแบบดีๆแล้วไง มีดสวยขึ้นนะเหมือนกับมีดโกนหนวดเลยอะ โอเคครับขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ